คลิปยาวต่อเลย FC ดูช็อตต่อจากคลิปช็อตเลยนะฮะ ผมก็มีความสุขครับ FC ทำแล้วครับผมดูน้องหมาเล่นน้ำนะ FC คลิปก็มีแค่นี้นะฮะสนุกดี ไม่ต้องไปซีเรียส ว่าใครครับผม บ่นนิดหน่อยท่านเองนี่ฮะ FC บริเวณ ดีใจดีใจดีใจ มาไม่หนาวกันเหรอฮะอ๋อดีใจไม่หนาวเหรอฮะจูเล่ไม่หนาวเหรอฮะ ฮะ ดีกัน ฮะอ๋อไม่ใหญ่ไอ้ถังดีใจแล้วแล้ว ก็ไปไป ไปแล้วจะพาน้อง ไปในข้างอ่าง มาเงี้ย ดูนิดหน่อยเนาะ ไปวิ่งเลาะน้ำเลยแล้วแล้ว เร็ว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 ไปไปไป นี่มอมโพงอีกครับไปคิวเร็วไป ทางบ้านนู้นกลับบ้านเลย โอ้เมื่อยแล้ว ทำไปเรื่อย FC มีความสุขดี นี่ก็ตื่นเช้ามานั่งกอดเข่า นะ ขอบคุณนะที่ติดตามลุงตลอดคำพูดบางทีลุงก็พูดตรงๆนะ เป็นคนอย่างนี้นะครับผม ใครชอบก็ชอบฮะ ใครไม่ชอบก็ต้องชอบครับผม ไม่ได้พูดแปลกเนาะ พูดเล่นครับผมสนุกดี ไม่ได้ว่าใครแล้วครับ คนเรารักกันไว้ดีกว่านะ แนะนำ FC ที่สูงวัยนะ FC ทำอย่างลุงหวดนี่ครับเครียดไป ดูทางกลับบ้านนี่ไม่สมควรนะมือบอลของที่ป่าดงไป ก็ดูต่อมาเป็นEP มาไล่มาเลยฮะไม่ได้เข้าป่าละใหญ่ตอนนี้อยู่ป่าข้างบ้านนี่แหละ คลิปมีประโยชน์ก็นานหน่อย FC คลิปสนุกก็นาทีสองนาทีพอ เดี๋ยวคน FC เบื่อ เอาไม่เกิน3 นาทีที่จะเบื่อครับผมยุ่งกับตรงนั้นเขาละมากมา แท็ก เรียกไม่ค่อยจะมากันแท้ๆเขาไปกันหมดแล้วไปบ้านเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ FC ก็ ปิดสวัสดีตรงที่น้องหมานี่นะครับผมกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ